วันนี้นะคะเป็นวันเกิดของอาเล็ก คือแบบไม่เคยเซอร์ไพรส์ใครเลยนะคะ
เราจะไปซื้อเค้กก่อน แล้วเราก็ไปที่ร้าน H Mart แล้วเราก็ไปล้างรถ เพราะถ้าเป็นทางผ่าน ถ้าเป็นทางผ่านก็ไม่ล้าง แล้วเราก็ไปซื้อลูกโป่ง
ก็จบ อุ้ยเหมือนอะไร1 นาที ต้องเนียนๆนะลูก ห้ามทำแผนแตกนะ เดี๋ยวแอลจะเริ่มปิดไฟแล้วก็แอบแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เป็นวันเกิดของอาเล็กก็วันนี้นะคะแอลก็ได้ทำการหลอกอเล็กไปเรียบร้อยแล้วว่าวันนี้แอลไม่อยู่บ้านนะ ตอนเย็นแอลไม่ว่างนะเหตุผล108จริงๆแล้วแอลว่างนะวันนี้ก็จะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดอเล็กกันนะคะ เกิดมาในชีวิตไม่เคยเซอร์ไพรส์วันเกิดใครเลย ตั้งแต่เกิดมานะคะ ไม่เคยเซอร์ไพรส์วันเกิดใครเลย ก็จะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับแฟนนะคะ ก็ เขินอะไม่รู้ว่าอเล็กจะชอบไหมเพราะว่าปีที่แล้วนะคะแอลไปไทยก็เลยไม่ได้แบบไปอยู่ในวันเกิดเขาอะไรแบบนี้ แต่ปีนี้แอลก็อยู่ในวันเกิดอเล็กแล้วนะคะ แต่แอลก็หลอกว่าไปทำงานแอลไม่ว่าง ก็มาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงอย่างแรกนะคะ วันนี้เราต้องไปซื้อ เค้กก่อนแล้วก็ไปซื้อของมาเตรียมเซอร์ไพรส์ให้อเล็กกันค่ะ ไปกัน ก็มาที่รถกันแล้วนะคะเอ้ย คือกล้องนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ พอไม่มีอเล็กนะคะ พออเล็กไปทำงานเราก็ต้องเป็นคนที่ขับรถเองนะคะ ซึ่งแอลไม่ค่อยชอบการขับรถเท่าไหร่ แต่ก็ จะพยายามตั้งใจขับอย่างแรกนะคะ เราจะไปซื้อเค้กก่อนที่ร้านญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เราก็จะไป H Mart กัน และถ้ามีเวลาเหลือเนี่ยแอลก็จะไปล้างรถด้วย แล้วก็คิดว่าวันนี้น่าจะทำเมนูหรือทำของที่อเล็กชอบนะคะ เพราะว่าวันนี้อเล็กเลิกงานกลับบ้านประมาณ4 ทุ่มนะคะ แอลก็จะทำปิ้งย่างเตรียมไว้ให้เขาแล้วกัน แล้วก็เป่าเค้กแล้วก็เซอร์ไพรส์เขาว่าเออเราอยู่ในบ้าน แล้วก็คิดว่าจะไปซื้อลูกโป่งนะลูกโป่งมัน basic ไปปะคือแบบไม่เคยเซอร์ไพรส์ใครเลยนะคะ
เราจะไปซื้อเค้กก่อน แล้วเราก็ไปที่ร้าน H Mart แล้วเราก็ไปล้างรถ เพราะถ้าเป็นทางผ่าน ถ้าเป็นทางผ่านก็ไม่ล้าง แล้วเราก็ไปซื้อลูกโป่ง
ก็จบ อุ้ยเฉีย แอลเผลอบีบแต่ ไม่ได้ตั้งใจอะน้อง crybaby อันนี้นะคะแอลกำลังมาดูเค้กให้อเล็กนะคะ มีเค้กที่แบบน่าสนใจเยอะมากดูดิทุกคน แอลคิดว่าแอลจะเอาอันนี้นะ ก็เดี๋ยวไปสั่งกันเลยค่ะ Hi, can I order cake over there?
Yeah, which one?
With strawberry? I think strawberry something.
Strawberry cloud cake? Or the tiramisu?
Which with this one. Let me show you. I want to order this one.
Oh, strawberry guitar.
Yeah. Thank you.
37.
คือแอลก็ไม่ได้ไปซื้อเค้กที่ร้านญี่ปุ่นแล้วนะคะ เพราะแอลซื้อเค้กที่ร้านตรงหน้า H Mart นะคะ เพราะว่ามัน ก็เป็นอีกร้านเค้กร้านหนึ่งที่เป็นเค้กร้านโปรดของแอลเหมือนกันเป็นเค้กของร้านเกาหลีนะคะ แล้วแบบมันอร่อยมากอะทุกคน แอลก็เลยซื้อเค้กร้านนั้นมาแต่ราคาก็แอบแรงนิดนึงนะคะ ชิ้นละประมาณ 37 เหรียญ ก็แอบแพงอยู่ก็แอบดุ้งอยู่นิดนึง ก็เดี๋ยวเราไปซื้อลูกโป่งกันค่ะ คือตอนนี้มันมีรูปดาวกับรูปหัวใจนะคะ ทุกคนแอลไม่แน่ใจว่าแอลจะเอาสีอะไรนะคะ อ๋อ โอเค แอลตัดสินใจแล้วค่ะแอลจะเอารูป หัวใจ สีชมพู เขาก็จะขายลูกโป่งแบบนี้นะคะ แต่ว่าแอลไม่อยากได้ที่มันมีลายอ่ะ มันตลก เอารูปดาวดีกว่า เพราะมันไม่ใช่วันวาเลนไทน์มันคือวันเกิด แอลเอารูปดาวสีทองดีกว่าโอเคเอาจากรูปดาวสีทอง แอลเปลี่ยนใจละตอนนี้แอลเขินมากนะคะ ไม่ได้พูดเสียงดังคือทุกคนคะ แอลไม่ได้ซื้อมานะคะ เพราะว่าลายมันแก่มาก คือแอลคิดว่าเขาให้เราเลือกได้เพราะปกติร้านอื่นเหมือนเขาจะให้เราเลือกตามรูปได้แล้วเราก็ไปบอกเขาใช่ไหมคะแล้วแต่ว่าร้านนี้เขาให้เราเลือกแบบที่มันเป็นแบบเหมือนเขาทำสำเร็จมาให้แล้ว แล้วลายมันไม่สวยเลย คือลายมันแบบเป็นรูปบอลลูนแล้วก็มีคำว่า Happy Birthday แบบแก่ๆแอลก็เลยรู้สึกว่าเออแอลไปร้านอื่นดีกว่าแอลไม่อยากซื้อร้านนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีลายที่มันแอลชอบนะคะแอลก็เลยโอเคเดี๋ยวเราไปหาบอลลูนร้านอื่นกันดีกว่าค่ะ เมื่อกี้แอลเดินเข้าไปแล้วแอลก็ซื้อไฟแช็กมาด้วยนะคะ เพราะว่าไหนๆก็เข้าไปแล้วก็หยิบอะไรติดไม้ติดมือมาสักอย่างหนึ่งก็เดี๋ยวเราไปเอ้ยแถวนี้มันใกล้ที่ล้างรถเดี๋ยวแอลคิดว่าแอลจะไปล้างรถก่อนนะคะ ระหว่างที่เราจะไปอีกที่หนึ่งเดี๋ยวแอลขอ search ว่ามันมีร้านไหนอีกไหม จริงๆมันมีร้านอีกร้านหนึ่งเป็นร้านแถวบ้าน แต่ว่าแอลไม่แน่ใจว่ามันไอ้นี่หรือยังแต่ว่าแอลจะไปดูร้านที่เขาไว้สำหรับขายบอลลูนโดยเฉพาะเลยนะ หาก่อนแป๊บนึง ก็เดี๋ยวจะไปดูหาที่หนึ่งนะคะ ว่ามันมีไหม เพราะว่ามันไม่น่ารักอ่ะ คือแอลอยากให้มันแบบน่ารักน่ารักแอลอยากซื้อแบบบอลลูนเยอะๆมาห้อยไว้แบบมาลอยลอยไว้ตามห้องนะคะ แล้วแอลก็เซอร์ไพรส์อเล็กคืออันนี้คือมีภาพในหัวไง แต่คือแบบอันนั้นมันคือ ไม่ได้เลย ก็เดี๋ยวเราไปล้างรถกันก่อนแล้วเราก็ขับรถไปซื้อบอลลูนแถวบ้านกันค่ะ นะคะที่อเมริกาที่แอลเป็น member ไว้นะคะแอลก็จะล้างที่นี่แบบบ่อยนิดนึง เพราะว่ามันเป็นที่ล้างรถอัตโนมัติแล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลย มันก็จะสแกนกับเราแล้วนี่แล้วก็เข้าไปได้เลยนะคะ แอลจะพยายามมาล้างรถที่นี่บ่อยๆนะคะ เพราะว่าแอลเสียตังค์นะคะ เดือนหนึ่ง25 เหรียญแต่แอลไม่ค่อยได้มาล้างเลยนะคะแอลก็คิดว่าเออวันก่อนแอลก็เพิ่งมาล้างแต่วันนี้แอลก็มาล้างอีกนะคะแอลก็จะใช้บริการให้มันแบบฉ่ำๆไปเลยนะคะ เพราะว่ามันแพง <laughs> คือแอลเคยไม่ล้างรถนะคะ ประมาณ 2 เดือนจากสีขาวนะคะ มันก็กลายเป็นสีแบบขาวขี้เป็ดอะแล้วมันจะมีคราบเหลืองๆแบบนี้ค่ะทุกคนเห็นไหม เหลืองๆอะตรงกระจกอะ แล้วแบบมันเหมือนแบบสีของเป็นยางหรือเป็นอะไรสักอย่าง แล้วมันทำให้แบบ มันติดแล้วมันล้างไม่ออกนะคะ ทุกคนต้องหมั่นล้างรถด้วยนะคะ Thank you โอเคเราก็ได้อันนี้มานะคะ คือจะบอกว่าที่อเมริกานะคะ ไม่มีที่ล้างรถที่เป็นบริการแบบที่ล้างรถที่ไทยนะคะ ที่ไทยคือจ่าย 150 บาท คือได้ทั้งดูดฝุ่น เช็ดนู่นเช็ดนี่เช็ดนั่น แล้วก็ได้แบบกระดาษที่รองเท้าหอมๆเนี่ยนะคะ แต่ที่นี่ไม่มีนะคะ ไม่มีแบบนั้น แล้วเราก็ต้องไปดูดเองนะคะ แต่ว่าแอลขี้เกียจนะคะแอลก็เลยจะขับออกไปเลยนะคะ ไม่ดูดอะไรทั้งสิ้น ก็เหมือนที่ล้างรถทั่วไปที่บ้านเรา มันก็จะมีไฟนิดนึง <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปซื้อลูกโป่งกันค่ะ แอลก็ขับรถมาที่Dollar Tree สาขาหนึ่งแล้วนะคะ เห็นไหมนี่ทำไมกล้องมันตามหน้าวะ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะคะ มอมมาก ก็เดี๋ยวจะไปดูนะคะ ว่ามันมีไหมก็ขอให้มีแล้วกันแอลจะบอกว่าแอลได้มาแล้วนะคะ ลูกโป่ง คือถูกต้องสีถูกต้องตามเล็บทุกอย่าง โอเคทุกคนในที่สุดนะคะ เราก็ได้บอลลูนที่ถูกต้องถูกใจเรามาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวคงกลับเข้าบ้านไปเตรียมตัวกันเลยนะคะ เตรียมตัวที่จะเซอร์ไพรส์อเล็กจริงๆคลิปนี้มันคงแบบไม่ค่อยมีอะไรมาก เพราะว่าก็เป็นคลิปที่เราบักบั่น ถ้าเขาไม่เห็นคลิปนี้ ถ้าเขาดูคลิปนี้อยู่เขาก็คงจะรู้สึกว่าเราก็มุมานะที่จะปาเซอร์ไพรส์เขานะคะ ในวันนี้ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านค่ะแอลก็มาถึงบ้านแล้วแอลก็จัดการกับลูกโป่งเป็นอันดับแรกเลยนะคะแอลเอามาจัดเรียงไว้นะคะ แล้วก็มีลูกโป่งอันนี้ที่เขียนว่า Happy Birthday นะคะ แล้วแอลก็คิดว่าเดี๋ยวตอนนี้มันเวลาประมาณ 1 ทุ่ม 46นะคะอเล็กก็ยังจะไม่มาเร็วๆนี้นะคะกลับบ้านประมาณ 4 ทุ่มนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นนะคะ รอพอถึงใกล้ถึงเวลาเนี่ยแอลจะเริ่มมาจัดของแหละ ก็หวังว่าอเล็กจะชอบเซอร์ไพรส์นี้นะคะเซอร์ไพรส์นี้อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่แบบ สำหรับคนอื่นอาจจะไม่ได้ใหญ่อะไร อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์วันเกิดเล็กๆที่แบบต้องบอกก่อนเลยว่าแอลไม่เคยเซอร์ไพรส์วันเกิดใครมาก่อนในชีวิตนี้เคยเซอร์ไพรส์แต่วันเกิดเพื่อนแต่เซอร์ไพรส์วันเกิดแฟนนี่คือเป็นครั้งแรกที่เราเซอร์ไพรส์วันเกิดแฟนนะคะ จริงๆแล้วเราก็ เป็นคนที่โรแมนติกเหมือนกันนะเนี่ย เบียวอะจริงๆก็เขินเหมือนกันนะเขินตัวเองไม่คิดว่าจะแบบมาทำอะไรแบบนี้นะคะ ก็ถ้าอเล็กดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็อยากจะบอกกับอเล็กว่าสุขสันต์วันเกิดอายุ 22 ปีนะคะ ก็ปีนี้ก็เป็นปีที่เราอยู่ในวันเกิดของเขานะคะ ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆที่เติบโตมา ขอบคุณที่เกิดมาอยู่บนโลกนี้ ขอบคุณที่คอย support แอลตลอดทุกๆเรื่องในชีวิต ไม่ว่าแอลอยากทำอะไรแอลอยากตัดสินใจที่จะทำอะไรเขินอ่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่อยู่ข้างๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กัน ไม่ว่าแอลอยากที่จะทำอะไรเขาก็คอย support แอลทุกๆอย่างอะไรเงี้ย เหมือนเขาเป็นพลังบวกอย่างหนึ่งเขาเป็นคนที่แบบดีมากแบบแสนดีมาก ไม่รู้จะพูดอะไร คือเขาดีมาก คือเขาดีไปหมดก็ขอให้เธอมีความสุขในปี 22 นี้ ขอบคุณที่ดูแลเขาอย่างดี ก็เขาขอทำเซอร์ไพรส์เธอบ้าง เขินอะไม่อยากพูดอะไรแบบเนี้ยจะอ้วกก็นั่นแหละ มีความสุขมากๆนะ เขินอะคือมันเขินอะก็เป็นว่าขอบคุณละกันที่อยู่ข้างๆกันมาตลอด ขอให้อเล็กประสบความสำเร็จในชีวิตปังๆ เฮงๆ รวยๆ เขาก็โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่แล้ว คือเราอยู่กันมาตั้งแต่ตอนที่อเล็กยังพูดภาษาไทยไม่ชัดเลย จนตอนนี้อเล็กพูดภาษาไทยเก่งมากขึ้นเยอะแล้ว เพราะว่าอเล็กโตที่อเมริกาใช่ไหมคะ อเล็กพูดภาษาไทยเก่งเหมือนคนไทยแล้ว ตอนแรกอเล็กไม่เหมือนคนไทย อเล็กเหมือนเป็นคนที่แบบหัดพูดภาษาไทย แต่ตอนนี้อเล็กพูดภาษาไทยเก่งแล้ว ก็ไม่มีอะไรจะบอก ของขวัญวันเกิดปีนี้ไม่มี มีแต่เขาแล้วกัน เอาเขาไปเป็นของขวัญวันเกิดให้ ก็เธอบอกว่าไม่ต้องมีของขวัญก็เลยไม่มีของขวัญแต่ว่ามีเซอร์ไพรส์วันเกิด คือปีที่แล้วแอลน้อยใจมากคือแอลซื้อ iPad ให้อเล็กนะคะอเล็กไม่ใช้เลย ไม่แตะ iPad เลยแต่อเล็กเขาอยากคืออเล็กก็ซื้อ iPad ให้แอลเป็นของวันเกิด แล้วทีนี้เขาก็บ่นว่าเขาอยากได้แอลก็เลยซื้อ iPad ให้อเล็กคืน แต่เขาไม่ใช้ ตอนนี้ iPad ก็นอนนอยอยู่แล้วเขาก็เลยบอกว่าปีนี้เขาไม่ขอของขวัญวันเกิดแอลก็เลยโอเค ไม่มีของขวัญวันเกิดให้แต่ว่าปีนี้มีแอลอยู่ข้างๆนะก็สุขสันต์วันเกิดเย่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  คนคะตอนนี้ไฟไหม้แล้วค่ะ คือแอลเผลอนอนเพลินไปหน่อยนะคะ แล้วแอลเพิ่งมาเช็คใน GPS ว่าเขาใกล้จะมาถึงบ้านแล้วอีก 6 นาที แล้วตอนนี้คือแอลยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เอาเค้กออกมาก่อนอย่างแรก นี่คือเค้กวันนี้นะคะที่ แอลได้ทำการซื้อมานะ คือแบบมันน่ากินมาก base ของการเลือกเค้กในวันนี้นะคะ เป็นเค้กที่แอลชอบกินนะคะ เพราะอเล็กไม่ค่อยชอบกินเค้ก แอลก็เลยซื้อเค้กที่แอลอยากกินมานะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนไม่กินเค้กก็สุดท้ายแล้วเป่าเค้กเค้กนั้นก็จะเป็นของแอล มีเทียนอยู่หนึ่งอันพอดีนะคะ น้องเทียนไว้ตรงกลาง ก็กลางอยู่แหละ คือหน้าแบบเหือดนะเขาเผลอหลับมานะคะ แล้วก็นอนตื่นในที่แบบตกใจเลยอะ มายังวะอุ้ยเหมือนอะไรอีก1 นาที ตอนนี้แอลตื่นเต้นมาก คือเมื่อไหร่อเล็กจะมาเนี่ยนานมากอะไร อยู่ตรงนี้แอลอยู่ตรงนี้นะคะ นี่คือ market นะคะ อยู่ตรง ใกล้ๆบ้านแอลบอกให้อเล็กซื้อกล้วยมา เพราะแอลจะทำเค้กกล้วยหอมนะคะ คือแอลรักแร้เปียกแล้วไปเปิดแอร์ก่อน ตื่นเต้นปาเปียกอย่าทำแผนแตกนะลูก ต้องเนียนๆนะลูก ห้ามทำแผนแตกนะ เข้าใจไหม อย่าดื้อนะ เดี๋ยวแอลจะเริ่มปิดไฟแล้วก็แอบแล้วนะคะทุกคน
โอ้โห
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดค่ะอ้วน
ครับผมฟังหน่อย
อ่ะอธิษฐานกัน
โอ้โห
แล้วดูนี่
อือหือ
สุขสันต์วันเกิ
แอปปองครับคุณครับ
ด คิดรู้ว่าเขาจะทำอันนี้
อืม
ไม่รู้เหรอ
ก็ไม่รู้
อ่ะ น่ากินไหม
น่ากินมาก
เป็นเค้กร้านโปรดที่เราชอบ มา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 นั่ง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 เลยครับคุณผู้ชาย
โอ้โหไม่ได้
นั่งเลยครับคุณผู้ชาย เย้ หรือว่าวันนี้เขาถ่ายคลิปเราไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเธอเธอเซอร์ไพรส์ปะ
จริงเหรอ
ถามจริง
อืม
คิดว่าเขาจะทำไหม
ก็คิดว่าเธอทำแบบใหญ่ขนาดนี้
ใหญ่ นี่อาถือลูกโป่ง
โอ้โหซื้อก็
เขาไปตามล่าหาลูกโป่งมาให้เธอเลยนะ เขาไปตั้งหลัก2
ซื้อ
ล้าน
ซื้อจากร้านไหนเนี่ย
ไม่บอก ไปดูเอาในคลิปแอลไปเปลี่ยนเสื้อใหม่กันนะคะทุกคนเพราะว่ามันร้อนมาก ก็เป็นไงกันบ้างคะกับคลิปเซอร์ไพรส์วันเกิดตัวเล็ก
ครับผม
เอาเลยทำเหมือนมันไม่เซอร์ไพรส์เลยอ่ะ
ครับครับที่ทำให้เราจะไปจริงๆดีใจที่สุดเลย
ดีใจไหม ดีใจที่สุดเลยเหรอ
ที่สุดเลย
อ้วนรู้ป่าวว่าเขาตัดลงนะ
อืม ดู
แต่อ้วนพูดว่าที่สุดเลยที่สุดเลยอ่ะ
ที่สุดเลยที่สุดเลย
มีอะไรอยากจะบอกตัวเองไหมคะ ในวัย 22 ปี
ก็แก่เพิ่มอีกแล้วปีหนึ่ง ก็ปีหน้าก็รอดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อ
แล้วอยากขอพรอะไรให้ตัวเองไหมคะอวยพรวันเกิดให้ตัวเองหน่อย
ก็ขอให้มีงานมีการดี
ทุกวันนี้งานยังไม่ดีอยู่นะทำที่เทสลาเนี่ย
ๆมีเงินไหลเข้ามาเยอะๆขอให้แฟนอยู่ด้วยไปตลอดตลอดขอให้มีแมวเพิ่มอีกตัวหนึ่งสองตัวก็ได้
ไม่เอาแล้ว
เอา
อ่ะขอให้แฟนอะไร
ก็ขอให้แฟนอยู่ด้วยมีความสุขความเจริญรุ่งเรือง
โอ้โห ไปบวชไหม ก็เราก็จะมาหม่ำๆกันนะคะ หมูกระทะอะไร หมูกระทุ
มันล้วน
อร่อยเลยดิ วันนี้ใครเก็บ
ๆเอา
เขาเก็บเองเพราะว่าวันนี้เป็นวันพิเศษ เป็นวันเกิดของอเล็ก ก็วันนี้เขาจะเป็นคนเก็บเองนะคะ แล้วเราก็จะมาเริ่มทานกันเลย จริงๆคลิปนี้จุดประสงค์นะคะ ของคลิปนี้ก็คือแค่อยากจะมาถ่ายเป็นความทรงจำให้ลงไว้ใน YouTube นะคะ ถ้าใครชอบก็ดูกดไลค์ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องพิมพ์อะไร เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเสียใจ <laughs> ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ชอบไหมคะของขวัญวันเกิด
ชอบครับผม นี่ก็เป็นอัปเกรด
อันนี้คืออะไรเก่า
การ รุ่นเก่า Logitech Pro X Superlight Gen 1
ละอันใหม่
รุ่นใหม่คือ Razer Viper V3 Pro
happy
Happy
สุขสันต์วันเกิด
ขอบคุณครับผม